สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับ ใช้ถ่านก็ได้ใช้แก๊สก็ได้นะครับ ก็สะดวกสบาย ถังเราทำจากถังน้ำหวานนะครับ ไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับ ที่เขาใช้แล้วระเบิดกันเนี่ยใช้ถังน้ำมัน แต่ของเรานี่เป็นถังน้ำหวานนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีวัตถุไวไฟนะครับ ปลอดภัยนะครับ ถังเราจะแบ่งเป็น2ชั้น ชั้นล่างชั้นบน เพื่อสะดวกในการขนย้ายของคุณลูกค้าไปคนเดียวก็สามารถ ย้ายได้นะครับ ขึ้นรถเก๋งได้หมดนะครับ เพราะว่าถังเราแบ่งออกนะครับ ส่วนที่ปิ้งที่เกี่ยวเราแถมเป็นสแตนเลสให้ 10 อันนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะปิ้งเป็นชิ้น จะอบเป็นชิ้น จะอบหมูกรอบหมูแดงเป็นชิ้น หรือจะเป็ดไก่เป็นตัวเลือกได้นะครับ เราแถมให้ 10 อันนะครับ แล้วก็ระบบใช้แก๊สเราใช้ถังแก๊สไอเตาแก๊สเกรด A นะครับ เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นท่อยาวนะครับ แล้วก็เป็นเตาเกรด A ที่ว่าประหยัดแก๊สด้วยให้ความร้อนสูงประหยัดแก๊ส แล้ววาล์วเป็นทองเหลืองนะครับ ท่อยาวออกมาด้านนอก ตัวถังนะครับ เพื่อความปลอดภัยมีแผ่นเหล็กปิดไว้กันน้ำมันลง ถ้าเกิดใช้ถ่าน เราก็เอาเตาแก๊สออกเลยนะครับ มันไม่ยุ่งยากครับ แค่ยกเตาแก๊สออกมาปุ๊บ แล้วก็เอาเตาอั้งโล่วางแทนอันนี้ก็สำหรับอารมณ์ที่ว่าจะใช้ถ่านกันนะครับ รายละเอียดนะครับ ดูในคลิปนะครับ เราจะมี รุ่นนี้นะ รุ่นใหม่ เราจะมีเกวัดความร้อนด้วยนะครับ กรณีที่ว่าเราปิ้งปุ๊บเอาอุณหภูมิขนาดนี้กำลังดีนะครับ เร่งแก๊สออกมาอ้าวอุณหภูมิขึ้นพอดีอย่างนี้มันก็จะ ดูแลง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายขึ้นนะครับ ชมคลิปชมรายละเอียดนะครับ คุณลูกค้าโทรเข้ามาสั่งได้นะครับ เป็นแบบสแตนเลสก็มีนะครับ อันนี้เป็นเหล็ก ส่วนเป็นสแตนเลสก็สั่งทำได้เหมือนกันนะครับ ชมคลิปนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ เชิญชมคลิปครับ ชมคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เชิญชมคลิปครับ
นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำรายละเอียดต่างๆ ของถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบ ใช้แก๊สก็ได้ใช้ถ่านก็ได้ระบบไร้ควันนะครับ ถังเรานี้ทางขนาด 200 ลิตร แต่ถังเราทำจากถังน้ำหวานนะครับ ไม่ใช่ถังสารเคมีใด ๆนะครับ ที่มีรูปตากระโหลกไหวอะไรแบบนั้นอันตรายหรือถังน้ำมันเราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นถังของเราก็จะมีความสะอาดนะครับ รูปร่างภายนอกนะครับก็จะมีฝาปิดนะครับ แล้วก็มี เกวัดความอุณหภูมินะครับถังเราแบ่งเป็น2ชิ้นนะครับมีชิ้นล่างและชิ้นบนเพื่อสะดวกในการขนย้ายของลูกค้านะครับที่เปิดด้านหน้านี่นะครับก็จะมีที่เปิดทั้งหมด2ส่วนนะครับส่วนนี้ถ้าเกิดใช้ถ่านนะครับสำหรับไว้เติมถ่านนะครับส่วนด้านล่างนี่นะครับ ก็สำหรับเอาไว้ใส่เตาแก๊สนะครับใส่เตาแก๊สได้นะครับ ส่วนเตาแก๊สของเราเนี่ยเราจะใช้เตาแก๊สรุ่นต่อท่อนะครับสังเกตนะครับท่อเราจะออกมาห่างจากตัวถังนะครับ วาล์วที่ใช้มือหมุนเนี่ยห่างมากนะครับเพื่อจะได้ไม่ร้อนมือนะครับเราทำเพื่อให้คุณลูกค้าจะได้ใช้ประโยชน์ไม่ร้อนมือมากนะครับถ้าเกิดว่าใช้เตาตามท้องตลาดเนี่ยวาล์วจะติดตรงนี้เลยนะครับไฟมันก็จะแลบมาแล้วก็ทำให้เกิด อัคคีภัยได้นะครับเนี่ยมาดูด้านในนะครับมาดูด้านในนะครับ ครับดูด้านในเรามีฝาปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็มีรูด้านบนด้วยนะครับเพื่อจะได้มอง สินค้าได้มาดูด้านในนะครับเปิดออกมาแล้วครับด้านในนี่จะมีที่แขวนนะครับส่วนที่แขวนเนี่ยเป็นแบบสแตนเลสเนี่ยเราจะแถมให้คุณลูกค้า10อันนะครับสำหรับไว้แขวนนะครับ10อันนะครับนี่ครับอันนี้เป็นระบบใช้เตาแก๊สนะครับใช้เตาแก๊สนะครับเราก็จะมีแผ่น ตัวนี้นะครับเขาเรียกแผ่น บัง แผ่นนี้จะบังนะครับแผ่นบังนี้บังกัน ไม่ให้น้ำมันเนี่ย ลงไปโดนนะครับ ลงไปโดนไม่ให้ไปโดนเตานะครับซึ่งเตาถ่านเราก็จะให้นะเตาถ่านใช้ตัวนี้เข้าไปใส่ก็เป็นมีตัวบังให้นะครับนี่ครับลักษณะอย่างนี้เลยนะครับก็มีตัวแขวนให้นะครับแล้วก็มีเตาแก๊สซึ่งเตาแก๊สตัวนี้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าจะเอาไปใช้ข้างนอกก็ได้ครับดึงออกมาแล้วก็เอามาใช้ด้านนอกได้เลยมันก็คือเตาแม่ค้าทั่วๆไปแต่เราต่อท่อให้ยาวออกมานะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะครับสังเกตนะครับยื่นออกมาเยอะเลยนะครับทำให้คุณลูกค้าปลอดภัยที่ผมมีคลิปด้านหน้านี่แหละครับว่าการใช้แล้วก็สามารถยกนะ อันนี้แบ่งเป็น2ชั้นนะครับเนี่ย ยกได้นะครับยกเป็น2ชั้นได้ก็สำหรับสะดวกสบายสำหรับคุณลูกค้าที่ไปตลาด ออกนอกสถานที่ไปคนเดียวนะครับถังใหญ่ๆอย่างนี้ยกหนักนะครับก็เอายกทีละชิ้นทีละชิ้นเข้าไปเลยนะครับแล้วเวลาใช้ก็ปิดฝาอย่างนี้นะครับก็ไร้ควัน นะไร้ควันเราใช้ถังดีมีคุณภาพนะครับถังสะอาดแล้วก็ไม่อันตรายนะครับ บางทีเนี่ยขายกันถูกๆก็ใช้ถังแบบถังสารพิษนะครับนี่เราใช้ถัง น้ำหวานนะครับก็คุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับ สินค้าดีมีคุณภาพแม้กระทั่งใช้ระบบถ่านเนี่ยตอนนี้เราต่อท่อให้ยาวแล้วนะครับซึ่งรุ่นแรกเนี่ยเราจะท่อจะไม่ยาวขนาดนี้นะครับเราก็เพิ่มท่อให้ยาวเพื่อความปลอดภัยคุณลูกค้าแต่ไฟออกมานี่นะครับถึงยาวไฟก็ยังแรงเท่าเดิมไม่ได้ลด กำลังลงเลยนะครับชุดนี้ก็มีหัวปรับสายมีเตาแก๊สนะครับแล้วก็ มีถังแล้วก็มี แผ่นกระจายความร้อนคือแผ่นปิดน้ำมันแล้วก็ ที่แขวนนะครับส่วนคุณลูกค้าไม่เอาแก๊สก็ซื้อแต่ถังเปล่าไปแล้วก็ไปซื้อถังอังโลแบบนี้ใส่แทนได้เลยนะครับคุณลูกค้าชมคลิปแล้วสนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสวัสดีครับ เวลาใส่เตาตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับถังเราเป็นถังขนาด200ลิตรเส้นผ่าศูนย์กลาง60เซนนะครับเวลาใช้ เตาตามท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยท่อเขาจะสั้นนะครับเวลาพอมา center ตรงกลางอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเวลาวางเตาเนี่ยต้องวางตรงกลางถ้าวางริมๆแล้วเดี๋ยว พวกน้ำมันจะลงไปโดนนะครับสังเกตออกมานิดเดียวนะครับเนี่ยครับ พ้นจากถังมาแค่ นิดเดียวซึ่งไฟมันแลบเข้ามาโดนตรงนี้ได้คุณก็ไม่สามารถที่จะจับตรงนี้ได้เพราะมันร้อนนะครับก็เราก็เลย ตลาดไทแก๊สก็เลยเพื่อความปลอดภัยนะครับก็เลยใช้ท่อยาวเลยนะครับ